นี่นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เอาไปส่งน้ำ เอาน้ำไปส่งครับที่สวนนะครับเขาโทรมาสั่งตะกี้ครับ นี่ไล่น้ำค้างสายออกก่อนนะครับ พนักงานเติมน้ำไม่อยู่ ไปเลี้ยงวัว นี่ ถัง 1,000 ลิตรนะครับ นี่ครับ น้ำเป็นบ่อตอกนะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูไอ้ แม่น้ำปาดนะครับ ว่าน้ำมันมาเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับเดินไปประมาณ 20 เมตร ถึงนะครับ เดี๋ยวจะมุดป่าเข้าไปดูนะครับ ว่าน้ำมาเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ท่อที่ต่อ ท่อที่ต่อจากบ่อนะครับ นั่นนะครับบ่อ ไดโว่2 นิ้วนะครับ นี่ครับ ไดโว่2 นิ้วครับ นี่เป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ที่ผมเอาน้ำนะครับอยู่ตรงข้ามบ้านผม นี่ครับปั๊ม2 นิ้วครับ ขึ้นดีครับ ประมาณไม่เกิน7 นาทีเต็มถัง1,000 ลิตรครับ แต่นี่เป็นไดใช้ในบ้านครับ ดูดจากบ่อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวหา ที่ไปดูไอ้ น้ำก่อนครับว่ามันมาเยอะขนาดไหนครับ บ้านผมเขาเรียกแม่น้ำปาด มันเป็น แม่น้ำที่มาจากอีกอำเภอนึงครับ แต่น้ำปาด อุตรดิตถ์มี อำเภอด้วยนะครับอำเภอน้ำปาด แต่ผมไม่ใช่อำเภอน้ำปาดนะครับ ผมอยู่อำเภอฟากท่า เลยน้ำปาดมาประมาณ ถึงบ้านผมก็ประมาณ28 โลครับ อู้ น้ำมาเยอะเลยครับ ดูครับแต่ยังไม่ถึง <laughs> ข้างบนนะครับ นี่ครับ โอ๊ย มาดูได้สุดแค่นี้ครับ ต้นไม้เยอะครับ ต้นไผ่เยอะครับนู่นครับ อู้มาเยอะอยู่นะครับ หาที่ไหนจะชัดไม่รู้ โอ้ดูครับ แดดส่องเลย นี่ครับ กว้างประมาณ50 เมตรนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานครับแต่วันนี้ไม่ค่อยตกนะครับเขาบอกทางอำเภอครับ ทางแถวอำเภอฟากท่าครับ เขาบอกว่าท่วมสะพานเลยนะครับ น้ำกำลังมาเขาว่าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับมาเยอะอยู่นะครับ หรือว่ายังมาไม่ถึงไม่รู้นะครับ นู่นครับดุมไหลครับ แต่โอ้แดดส่อง นี่ครับ โอ้ แปลว่ามันทางเหนือมันตกเยอะครับ แต่เมื่อวานบ้านผมตกทั้งวันเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ตกครับ ส่วนมาก ไอ้ ต้นไม้เศษไม้กิ่งไม้นะครับ เยอะครับ ท่อนไม้ครับท่อนไม้เอามาเป็นท่อนเลยครับ นู่นครับ นี่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อีกประมาณ1 2 3อีก4 เมตรนะครับ4 เมตรนะครับถึงตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับอีกประมาณ4 เมตรครับ เนี่ยครับ เนี่ย ถึงนี่แล้วครับ ประมาณ4 เมตรนะครับ โอ้ท่วมเยอะอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะยังมาไม่ถึงนะครับ ถ้ามาถึงก็เยอะกว่านี้อีกนะครับ น้ำแต่มันตก หนักอยู่ทางเหนือหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับ อีก4 เมตรครับถึงฝั่งนะครับ โอ้มาเยอะครับ โอ้แดดก็ส่อง เดี๋ยวหาที่ใหม่กัน ที่ไหนชัดไม่รู้ หาที่ชัดๆกันครับ ก็ไผ่เยอะเอา ไปไม่ได้ โอ้ ก็ไผ่เยอะครับไปไม่ได้ครับ จากแม่น้ำนี่นะครับไปถึงบ้าน ผมก็ประมาณ100 เมตรได้อยู่ครับ แม่น้ำปาด โอ้ไม่เดินไปแล้วครับ ต้นกอไผ่เยอะครับแถมยุงอีก <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับน้ำเต็มยัง โอ้ นี่ครับ โอ้ ผมว่าแล้วดีนะครับนะผมเอารถไถคันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เอามาประจำไว้ดูดน้ำ ไปสวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับ โอ้ <laughs> แปลว่าเอาขึ้นมาก่อน แกเอาไว้นี่ประจำนะครับ โอ้ไปประมาณ100เกือบ150 เมตรครับถึงบ้านผมอะ นี่ครับ นะผมจะเอาจอดไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ เนี่ยครับถอด สายยางออกนะครับ เนี่ยครับตรงเนี้ยครับ <laughs> จอดไว้นี่ประจำนะครับนะผมจอดรถไถไว้นี่ประจำนะครับเอาไว้ดูดน้ำตลอดนะครับ นี่ครับน้ำมาถึงนี่นะครับ ก็ประมาณ3 เมตร 3 เมตรถึงรถไถนะครับ <laughs> ประมาณ3 เมตรถึงรถไถนะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาขึ้นไปไว้ฝั่งก่อนนะครับ <laughs> แปลว่ารู้ทัน นี่ครับ เดี๋ยว รถไถดำน้ำ จากรถไถเอาไว้ดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวกลายเป็น รถไถดำน้ำ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไป ถอดปลั๊กก่อนนะครับน้ำเต็มแล้วครับมันก็เป็นสแนล